ท่ามกลางความเงียบสงัดภายในคฤหาสน์หรูใจกลางกรุงเทพริสานั่งกอดเข่าอยู่บนโซฟาตัวยาวในห้องนั่งเล่น ดวงตาคู่สวยหม่นแสง มองเหม่อไปยังบานประตูใหญ่ที่ยังคงไร้วี่แววของเจ้าของบ้าน สองปีแล้วที่เธอใช้ชีวิตอยู่ในฐานะภรรยาตีทะเบียนของทาวิน ทายาทมหาเศรษฐีที่ใครต่างก็อิจฉา แต่จะมีใครรู้บ้างว่าภายใต้เปลือกนอกที่ดูสมบูรณ์แบบนั้น หัวใจของเธอกลับแตกสลายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ริสาแอบรักทาวินมาตั้งแต่สมัยเรียน เธอดีใจแทบบ้าเมื่อคุณปู่ของเขาทาบทามให้เธอแต่งงานกับเขา แต่สำหรับทาวิน การแต่งงานครั้งนี้คือกรงขัง และริสาก็คือ ผู้คุมที่หิวเงิน และใช้เล่ห์เหลี่ยมเข้าหาผู้ใหญ่เพื่อหวังในทรัพย์สมบัติของตระกูล กลับมาแล้วเหรอคะพี่วิน ริสารีบหยัดกายขึ้นเมื่อเสียงรถยนต์หรูดับลงที่หน้าบ้าน แต่ภาพที่เห็นกลับทำให้ลมหายใจของเธอสะดุด เมื่อทาวินเดินเข้ามาพร้อมกับนลิน อดีตคนรักของเขาที่เพิ่งกลับจากต่างประเทศ นลินประคองแขนทาวินด้วยท่าทางสนิทสนม ขณะที่ทาวินมีสีหน้าเรียบเฉย ทว่าดวงตาที่มองมายังริสากลับเต็มไปด้วยความรังเกียจ ทำไมยังไม่นอน หรือรอเช็คว่าวันนี้ฉันจะจ่ายเงินค่าจ้างเมียตีทะเบียนเท่าไหร่ น้ำเสียงเย็นชาของทาวินบาดลึกเข้าไปในใจริสา ริสาแค่เป็นห่วงค่ะ เห็นว่าดึกมากแล้ว เธอพยายามข่มเสียงไม่ให้สั่น ไม่ต้องมาแสดงละครเป็นเมียที่ดีนะริสา นลินกลับมาแล้ว และฉันก็กำลังจะพานลินไปพักที่เรือนรับรอง เธอไม่มีสิทธิ์มาก้าวก่าย เขาพูดจบก็พานลินเดินผ่านหน้าเธอไป กลิ่นน้ำหอมของผู้หญิงคนอื่นที่ติดตัวเข้ามาทำให้ริสารู้สึกคลื่นไส้จนต้องเบือนหน้าหนี ค่ำคืนนั้นมีงานเลี้ยงขอบคุณ partner ที่คฤหาสน์นลินแอบมองริสาด้วยสายตามาดร้าย เธอเตรียมแผนการบางอย่างไว้เพื่อกำจัดขวากหนามนลินแอบวางยาปลุกอารมณ์ชนิดรุนแรงลงในแก้วเหล้าของทาวิน โดยหวังว่าเมื่อยาออกฤทธิ์เธอจะพาเขาไปที่ห้อง และสร้างสถานการณ์ให้เขาต้องรับผิดชอบ เพื่อบีบให้ริสาหย่า แต่แผนการกลับคลาดเคลื่อน เมื่อทาวินที่เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติในร่างกาย พยายามจะเดินกลับขึ้นห้องนอน แต่เขากลับคว้าตัวริสาที่กำลังเดินเอาน้ำเย็นมาให้เขาแทนนลินที่แอบดูอยู่พยายามจะเข้าไปแทรก แต่ถูกคุณปู่เรียกตัวไปเสียก่อนทำให้ทาวินลากริสาเข้าไปในห้องนอนใหญ่และล็อกประตูอย่างแรง พี่วิน พี่วินเป็นอะไรคะ หน้าแดงมากเลย ริสาถามด้วยความตกใจ มือเรียวเอื้อมไปแตะหน้าผากเขาแต่กลับถูกเขาสะบัดออกอย่างแรง เลิกทำเป็นไขสือได้แล้วริสา เธอวางยาฉันใช่ไหม เธออยากให้ฉันแตะต้องตัวเธอจนตัวสั่น ถึงขั้นต้องใช้วิธีสกปรกแบบนี้เลยเหรอ ทาวินตะคอก เสียงของเขาพร่าสั่นด้วยแรงอารมณ์ที่พลุ่งพล่านอยู่ภายใน ดวงตาคมกริบแดงก่ำมองเธอเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อ ริสาไม่ได้ทำนะคะ ทาวินกระชากร่างบางลงบนเตียงกว้างอย่างไม่ใยดี แรงกระแทกทำให้ริสาจุกจนพูดไม่ออก ความร้อนแรงจากร่างกายของชายหนุ่ม ทาบทับลงมาจนเธอหายใจไม่ออก เขาไม่ฟังคำทัดทาน ไม่ฟังเสียงสะอื้นที่พยายามอธิบาย ความโกรธแค้นผสมกับฤทธิ์ยาทำให้เขาขาดสติโดยสิ้นเชิง ในเมื่อเธออยากได้ฉันจนต้องวางยา ฉันก็จะสนองให้ เอาให้คุ้มกับค่าตัวที่เธออยากได้นักหนา แล้วพรุ่งนี้เช้าก็ไสหัวไปจากชีวิตฉันซะ อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก คำพูดร้ายกาจนั้น เปรียบเสมือนมีดที่กรีดลงบนหัวใจของริสาจนไม่เหลือชิ้นดี บทรักที่ไร้ซึ่งความอ่อนโยน เริ่มต้นขึ้นท่ามกลางคราบน้ำตา ริสาปล่อยให้เขาตักตวงผลประโยชน์จากร่างกายเธอตามใจชอบ เพราะนี่คือครั้งสุดท้ายที่เธอจะยอม ยอมให้ชายที่เธอรักที่สุดทำลายศักดิ์ศรีของเธอจนย่อยยับ เมื่อพายุอารมณ์สงบลง ทาวินผลักร่างที่สั่นเทาของเธอออกห่างอย่างรังเกียจ ก่อนจะเดินเข้าห้องน้ำไปโดยไม่หันกลับมามองแม้แต่น้อย ริสาพยุงร่างกายที่บอบช้ำลุกขึ้นมานั่ง ใบหน้าของเธอนองด้วยน้ำตา เธอหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาด้วยมือที่สั่นเทา กดเบอร์โทรออกที่เธอไม่คิดว่าจะต้องใช้ในสถานการณ์แบบนี้ พี่อคิน มารับริสาหน่อยได้ไหมคะ ริสาไม่ไหวแล้ว อาคิน ลูกพี่ลูกน้องของทาวิน ที่แอบรักและคอยดูแลริสาห่างๆมาตลอด เมื่อได้ยินเสียงสะอื้นของเธอ หัวใจเขาก็แทบแตกสลาย เขาไม่ถามอะไรสักคำ นอกจากคำตอบสั้นๆว่า รอพี่นะ ริสา อีกสิบนาทีพี่จะไปถึง ริสาจัดการเก็บเสื้อผ้าเพียงไม่กี่ชุดลงกระเป๋าใบเล็ก เธอเขียนจดหมายทิ้งไว้บนโต๊ะข้างหัวเตียง พร้อมกับใบหย่าที่เธอเซ็นชื่อไว้เรียบร้อยแล้ว ร่องรอยความเจ็บปวดในคืนนี้ คือจุดสิ้นสุดของความรักที่เธอดึงดันจะรักษาไว้ เมื่ออาคินมาถึง เขาเห็นริสายืนรออยู่ที่รั้วด้านหลังคฤหาสน์ในสภาพที่ดูอ่อนแรงจนน่ากลัว เขาถอดเสื้อออกมาคลุมไหล่ให้เธอ แล้วโอบกอดเธอไว้แน่น ไปเถอะค่ะพี่อาคิน ไปให้ไกลจากที่นี่ ริสาไม่อยากเจอเขาอีกแล้ว รถของอาคินเคลื่อนตัวออกไปจากคฤหาสน์ที่เคยเป็นความหวังของริสา ทิ้งไว้เพียงความเงียบงัน และชายหนุ่มใจร้ายที่ยังไม่รู้ตัวเลยว่า เขาได้สูญเสียสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตไปเสียแล้ว และการจากไปครั้งนี้ ริสาไม่ได้ไปเพียงตัวคนเดียว แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องผ่านผ้าม่านราคาแพงเข้ามาในห้องนอนใหญ่ ทว่าบรรยากาศกลับไม่อบอุ่นเหมือนเช่นเคย ทาวินลืมตาขึ้นด้วยความรู้สึกหนักอึ้งที่ศีรษะ ฤทธิ์ยาเมื่อคืนจางไป แล้วทิ้งไว้เพียงความร้าวรานไปทั่วสรรพางกาย เขากวาดสายตามองหาคนที่เขากระทำชำเราด้วยโทสะเมื่อคืน แต่ข้างกายกลับว่างเปล่า มีเพียงรอยยับบนเตียง และคราบน้ำตาที่แห้งเหือดเป็นหลักฐานถึงพายุอารมณ์ที่เพิ่งผ่านพ้นไป เขาลุกขึ้นนั่ง สายตาเหลือบไปเห็นซองจดหมายสีขาววางเด่นอยู่บนโต๊ะข้างหัวเตียง ข้างกันนั้นคือแหวนแต่งงานที่ริสาไม่เคยยอมถอดเลยสักครั้ง นับตั้งแต่วันที่ก้าวเข้ามาในบ้านหลังนี้ มือหนาสั่นเทาหยิบกระดาษแผ่นนั้นขึ้นมาอ่าน พี่วินคะ ริสาคืนอิสระให้พี่แล้วนะคะ ใบหย่าริสาเซ็นทิ้งไว้ให้แล้ว เงินทองหรือสมบัติของตระกูลวรโชติเมธี ริสาไม่เคยต้องการ และริสาก็ไม่เอาติดตัวไปแม้แต่บาทเดียว ขอบคุณที่ทำให้ริสารู้ว่า ความพยายามรักคนที่ไม่รักเรา มันมีราคาที่ต้องจ่ายแพงแค่ไหน ลาก่อนค่ะ ทาวินขยำกระดาษในมือจนยับยุยี่ ฮึคิดจะเรียกร้องความสนใจละสิ เดี๋ยวก็สมซานกลับมาเพราะไม่มีเงินใช้ เขาพ่นลมหายใจอย่างดูแคลน แม้ในใจจะรู้สึกจุกอย่างประหลาด ทว่าความทะนงตัวของเขาอยู่ได้ไม่นาน เมื่อเสียงฝีเท้าหนักๆของคุณปู่ธรรมัสดังขึ้นหน้าห้อง ก่อนที่ประตูจะถูกผลักออกอย่างแรงจนกระแทกผนัง คุณปู่เดินเข้ามาด้วยใบหน้าแดงก่ำด้วยความโกรธจัด ในมือถือซองเอกสารสีน้ำตาล เหวี่ยงลงบนหน้าอกของทาวินอย่างแรง แกดูนี่ซะ ดูผลงานความฉลาดของแก เสียงทรงอำนาจตวาดลั่น ทาวินเปิดซองออกดูด้วยความงุนงง ภายในคือแฟลชไดรฟ์และปึกรูปภาพที่ถ่ายจากกล้องวงจรปิดในงานเลี้ยงเมื่อคืน ภาพชัดเจนว่านลินแอบเทผงบางอย่างลงในแก้วเหล้าของเขาในช่วงที่เขาเผลอ และยังมีบันทึกคำสารภาพของพนักงานในบ้านที่นลินจ้างให้คอยสอดแนมริสา นลิน นลินเป็นคนทำงั้นเหรอครับ ทาวินหน้าซีดเผือด มือที่ถือรูปภาพสั่นระริก ใช่ นลินแอบวางยาแก เพื่อจะรวบหัวรวบหยาง แล้วโยนความผิดให้ริสา ส่วนริสา แม่บ้านบอกว่าเธอเตรียมน้ำเย็นกับยาแก้ปวดหัวไปให้แก เพราะเห็นแกหน้าแดง แต่แกกลับลากเขาเข้าไปย่ำยี คุณปู่ตบหน้าทาวินเสียงดังฉาดจนหน้าหัน แกมันตาถั่ว ริสาเขารักแกด้วยใจจริง เขาไม่เคยขอเงินปู่สักบาท แถมยังเอาเงินเก็บส่วนตัวไปช่วยพยุงโปรเจกต์ที่แกทำพลาดเมื่อปีที่แล้ว โดยไม่บอกแกสักคำ คำเฉลยของคุณปู่เหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจทาวิน ความทรงจำเมื่อคืนย้อนกลับมาทำร้ายเขา ภาพริสาที่ร้องไห้ปานจะขาดใจ ภาพที่เขาสาดคำพูดดูถูกเหยียดหยามใส่เธอ ทุกอย่างเป็นความจริงที่เขาไม่อาจแก้ไขได้ ริสา ริสาอยู่ไหนครับปู่ ผมต้องไปขอโทษเธอ ทาวินรีบคว้ากางเกงมาสวม เตรียมจะออกไปตามหา สายไปแล้วเจ้าวิน ริสาไปแล้ว และอาคินมันบอกปู่ว่า ถ้าแกยังดูแลริสาไม่ได้ ก็อย่าหวังจะได้เห็นหน้าเธออีก
ห้าเดือนต่อมา ท่ามกลางบรรยากาศเงียบสงบของจังหวัดเชียงใหม่ ในย่านเศรษฐกิจที่ลึกเข้าไปในซอยเงียบๆ มีคาเฟ่ขนาดเล็กสีขาวสะอาดตา สไตล์มินิมอลตั้งอยู่ มีป้ายไม้สลักชื่อร้านเรียบง่ายว่า ริสาสโฮม ภายในร้านอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของแป้งขนมปังอบใหม่ และกลิ่นเมล็ดกาแฟคั่วบด ริสาในชุดเอี้ยมผ้าฝ้ายสีครีมตัวโคร่งกำลังบรรจงจัดวางขนมเค้กส้มลงในตู้โชว์ ใบหน้าที่เคยซูบผอมและเศร้าหมอง บัดนี้ดูมีน้ำมีนวลขึ้น ทว่าดวงตายังคงมีความหม่นเศร้าแฝงอยู่ลึกๆ มือเรียวข้างหนึ่ง เผลอวางลงบนหน้าท้องที่เริ่มนูนเด่นชัดขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด ริสา มานั่งพักก่อนเร็ว พี่ทำน้ำส้มคั้นสดๆมาให้ เสียงนุ่มนวลของอาคินดังขึ้น เขาเดินออกมาจากหลังร้านพร้อมแก้วน้ำส้ม อาคินทิ้งตำแหน่งรองประธานบริษัทที่กรุงเทพมา เปิดร้านล้างรถ และคอยดูแลริสาที่นี่ เขาทำหน้าที่เป็นทั้งช่างไฟ ช่างประปา พนักงานส่งขนม และเหนือสิ่งอื่นใด คือเป็นพี่ชายที่แสนดีที่ริสาสบายใจที่สุด ขอบคุณค่ะพี่อาคิน จริงๆ ริสาทำเองก็ได้นะคะ พี่อาคินเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ริสายิ้มบางๆ ให้ชายหนุ่มที่คอยอยู่เคียงข้างเธอ ในวันที่มืดแปดด้านที่สุด ชีวิตที่เชียงใหม่เรียบง่ายแต่เป็นสุข ริสาไม่ได้ติดต่อใครในกรุงเทพเลย แม้แต่คุณปู่ เธอก็ขอร้องให้อาคินเป็นคนส่งข่าวแทน เพราะเธอยังไม่พร้อมจะเผชิญหน้ากับความทรงจำที่เจ็บปวด เธอใช้เวลาว่างไปกับการอบขนม และเลี้ยงลูกในท้องที่เธอมองว่าเป็นของขวัญเพียงชิ้นเดียวที่ทาวินทิ้งไว้ให้ แม้เขาจะไม่เคยต้องการลูกคนนี้ก็ตาม ทางด้านกรุงเทพ ทาวินกลายเป็นคนบ้างานและเงียบขรึมกว่าเดิม เขาไล่นลินออกจากชีวิตตั้งแต่วันที่รู้ความจริง และใช้เงินมหาศาลจ้างนักสืบตามหาริสาไปทั่วประเทศ แต่ด้วยการวางแผนอย่างดีของอาคินทำให้ร่องรอยของริสาเลือนลางราวกับหายไปในอากาศ ทาวินมักจะหยิบซองจดหมายและใบหย่าขึ้นมาดูซ้ำๆ เขาเพิ่งรู้ตัวในวันที่สูญเสียไป ว่าความรักที่ริสามอบให้มันมีค่ามากกว่าทุกอย่างที่เขามี เขาไม่ได้แค่เสียเมีย แต่เขากำลังจะเสียลูกที่เขาเพิ่งมารู้ทีหลัง จากการแอบฟังคุณปู่คุยโทรศัพท์กับอาคิน
ริสา พี่ขอโทษ พี่ผิดไปแล้วจริงๆ เขารำพันกลางห้องนอนที่ว่างเปล่า น้ำตาของลูกผู้ชายที่เคยหยิ่งผยองไหลอาบแก้ม รอพี่ก่อนนะ พี่จะตามหาเรากับลูกให้เจอ ต่อให้ต้องพลิกแผ่นดิน พี่ก็จะทำ
แต่ทาวินหารู้ไม่ว่าการตามหาครั้งนี้ เขาไม่ได้ต้องสู้กับเวลาเท่านั้น แต่ต้องสู้กับกำแพงในใจของริสาที่เขาสร้างขึ้นมาเองกับมือ และอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือความรักอันมั่นคงของอาคิน ผู้ชายที่พร้อมจะให้สิ่งที่ทาวินไม่เคยให้ได้ นั่นคือ ความสบายใจ ลมหนาวพัดผ่านยอดดอยสุเทพลงมายังตัวเมืองเชียงใหม่ กลิ่นอายของน้ำค้างยามเช้าเคล้าไปกับกลิ่นควันไฟและดอกไม้เมืองหนาว แต่สำหรับทาวิน บรรยากาศเหล่านี้ไม่ได้ทำให้ใจของเขาเย็นลงได้เลย เขายืนอยู่ฝั่งตรงข้ามของถนนสายเล็กๆ ในซอยเงียบเชียบ ดวงตาที่เคยคมกร้าวดุดัน บัดนี้ดูอ่อนล้าและแดงก่ำจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ ในมือของเขากำที่อยู่ใบหนึ่งไว้แน่น สายตาของเขาจับจ้องไปที่ร้านคาเฟ่สีขาวมินิมอล ที่มีกระจกบานใหญ่ ตกแต่งด้วยไม้สีอ่อนและต้นไม้สีเขียวดูสบายตา ป้ายชื่อร้าน ริสาสโฮม ย้ำเตือนว่าเขามาถูกที่แล้ว และทันทีที่บานประตูร้านถูกผลักเปิดออก หัวใจของเขาก็แทบจะหยุดเต้น ริสาเดินออกมาพร้อมกับผ้ากันเปื้อนสีลินิน เธอถือกระถางดอกไม้เล็กๆ ออกมาวางที่โต๊ะรับแขกด้านหน้า ท่าทางของเธอที่เคยคล่องแคล่ว กลับดูระมัดระวังมากขึ้น และสิ่งที่ทำให้ทาวินรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาตรงหน้า คือหน้าท้องที่นูนเด่นชัดออกมาภายใต้ชุดกระโปรงตัวยาว ลูก ทาวินครางชื่อนั้นออกมาแผ่วเบาในลำคอ ความจริงที่เขาแอบรู้จากคุณปู่กระแทกเข้าที่กลางใจอย่างจัง เมื่อได้เห็นด้วยตาตัวเอง เธอท้อง และเธอกำลังอุ้มท้องลูกของเขาในวันที่เขาไล่เธอออกมาอย่างไม่ไยดี ทว่าภาพต่อมากลับทำให้ความเจ็บปวดนั้นทวีคูณ อาคินเดินตามออกมาจากในร้าน ในมือถือเสื้อคลุมไหมพรมสีหวาน เขาบรรจงสวมมันลงบนไหล่ของริสาอย่างนุ่มนวล ก่อนจะช่วยหยิบกระถางดอกไม้จากมือเธอไปวางแทน อาคินพึมพำอะไรบางอย่างที่ทำให้ริสาหัวเราะออกมาเบาๆ มือของอาคินแตะที่หน้าท้องของเธออย่างคุ้นเคยและอ่อนโยน เป็นสัมผัสที่ริสาไม่ได้ปัดป้อง แต่กลับยิ้มตอบด้วยความรู้สึกปลอดภัย ทาวินกำหมัดแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ ความอิจฉาพุ่งพล่าน แต่เขารู้ดีว่าเขาไม่มีสิทธิ์โวยวาย ภาพตรงหน้าชัดเจนว่าอาคินได้มอบสิ่งที่เขาไม่เคยให้ริสาได้ นั่นคือ ความสุขและพื้นที่ปลอดภัย
เขารวบรวมความกล้าที่เหลืออยู่ เดินข้ามถนนตรงไปยังหน้าร้าน เสียงระฆังลมเหนือบนประตูร้านดังขึ้นเมื่อเขาผลักเข้าไป ริสาที่กำลังหันหลังจัดขนมชะงักไปเล็กน้อย เธอนึกว่าเป็นลูกค้าทั่วไป จึงเอ่ยทักทายโดยไม่หันมามอง ยินดีต้อนรับค่ะ ริสาสโฮม รับอะไรดีคะ ริสา
เสียงเรียกที่คุ้นเคยทำให้ร่างกายของริสาแข็งทื่อราวกับถูกสาป ถาดขนมในมือสั่นระริก จนอคินต้องรีบเข้ามาประคองไว้ ริสาค่อยๆหันกลับมามอง ดวงตาคู่สวยเบิกกว้างด้วยความตกใจ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นความเรียบเฉยและห่างเหินจนคนมองใจหาย คุณมาที่นี่ทำไมคะ คุณทาวิน คำเรียกขานที่เปลี่ยนไปจากพี่วิน เป็นคุณทาวิน เหมือนเข็มพันเล่มที่ทิ่มแทงใจเขา พี่ พี่มาขอโทษ พี่มารับเรากลับบ้าน ทาวินก้าวเข้าไปหาหนึ่งก้าวแต่ถูกอคินเดินมาขวางหน้าไว้ทันที ที่นี่ไม่มีบ้านของนายทาวิน อคินพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แต่แฝงไปด้วยความดุดัน ริสาไม่ใช่คนในปกครองของนายอีกต่อไปแล้ว นายเซ็นใบหย่าให้เธอแล้วไม่ใช่หรอ อคิน นี่มันเรื่องของผัวเมีย นายเป็นแค่ลูกพี่ลูกน้อง อย่ามายุ่ง ทาวินเริ่มฟิวส์ขาด แต่เมื่อเห็นริสาสะดุ้งและยกมือขึ้นกุมท้องด้วยสีหน้าไม่สู้ดี เขาก็รีบชะงักและลดเสียงลงทันที ริสา พี่ขอโทษ พี่รู้ความจริงหมดแล้วนลินเป็นคนวางยา พี่มันโง่เอง พี่มันเลวที่ทำกับเราแบบนั้น พี่ขอโอกาส เห็นแก่ลูกก็ได้ ให้พี่ได้ดูแลเรากับลูกนะ ริสามองชายที่เคยรักสุดหัวใจด้วยสายตาที่ว่างเปล่า เธอไม่ได้ร้องไห้ฟูมฟายเหมือนวันเก่า แต่ความนิ่งสงบของเธอกลับดูน่ากลัวกว่ามาก ลูกคนนี้เป็นของริสาคนเดียวค่ะ เสียงของเธอหนักแน่น ในวันที่ริสาบอกคุณว่าไม่ได้ทำ คุณกลับเลือกที่จะเชื่อคนอื่นและทำร้ายริสาอย่างเลือดเย็น วันนั้นคุณไม่ได้แค่ไล่ริสา แต่คุณไล่ลูกของคุณไปด้วย แล้ววันนี้คุณจะมาเรียกร้องอะไรคะ ริสา พี่ผิดไปแล้วจริงๆ พี่จะชดเชยให้ทุกอย่าง พี่จะทิ้งทุกอย่างที่กรุงเทพมาอยู่ที่นี่กับเราก็ได้ ขอแค่ให้พี่ได้อยู่ใกล้ๆ ทาวินทรุดตัวลงคุกเข่าต่อหน้าริสา อย่างไม่อายพนักงานในร้านหรือลูกค้าคนอื่น สภาพทายาทมหาเศรษฐีผู้หยิ่งผยองบัดนี้ไม่เหลือคราบเดิม มีเพียงชายที่แตกสลาย และพยายามจะเก็บเศษกระจกที่ตัวเองทุบทิ้งขึ้นมาต่อใหม่ อาคินมองภาพนั้นด้วยความเวทนา แต่ไม่ใจอ่อน
กลับไปเถอะทาวิน นายมาช้าไปปีแสง ตอนที่ริสาแพ้ท้องจนลุกไม่ไหว เป็นฉันที่เช็ดตัวให้เธอ ตอนที่ริสาเกือบจะแท้งเพราะความเครียด เป็นฉันที่อุ้มเธอไปโรงพยาบาลและเฝ้าไข้ทั้งคืน ในทุกช่วงเวลาที่ลำบาก นายไม่เคยอยู่ตรงนี้ แต่นายกลับเป็นคนสร้างรอยแผลพวกนี้เอง ทาวินเงยหน้าขึ้นมองอคิน เขาเห็นความรักที่ลึกซึ้งในดวงตาของลูกพี่ลูกน้องที่มีต่อภรรยาของเขา ความอบอุ่นที่อคินมีให้ริสา มันช่างยิ่งใหญ่ จนเขารู้สึกเล็กลีบ ริสา พี่ขอร้อง
ทาวินเอื้อมมือจะไปจับชายกระโปรงของเธอ แต่ริสาก้าวถอยหลังไปหลบข้างหลังอคินอย่างเป็นธรรมชาติ การกระทำนั้นบอกทุกอย่างว่าเธอเลือกที่จะเชื่อใจใครมากกว่า กลับไปเถอะค่ะคุณทาวิน อย่ามาทำให้ชีวิตที่เงียบสงบของริสากับลูกต้องวุ่นวายไปมากกว่านี้เลย ความสัมพันธ์ของเรามันจบลงตั้งแต่วันที่คุณบอกให้ริสาไสหัวไปแล้วค่ะ ริสาหันหลังเดินเข้าร้านไปทันทีทิ้งให้อคินยืนเผชิญหน้ากับทาวินที่ยังคงคุกเข่าอยู่ที่พื้น นายเห็นแล้วใช่ไหมทาวิน ริสาเขาไม่ได้ต้องการนายแล้ว อคินก้มลงกระซิบ และฉันก็จะไม่ยอมให้นายพรากความสุขของเธอไปอีกเป็นครั้งที่สอง ฉันรักริสา และฉันจะรอจนกว่าเธอจะเปิดใจให้ฉันในฐานะพ่อของเด็กคนนี้จริงๆ นายกลับไปซะเถอะ ทาวินมองตามแผ่นหลังของริสาที่หายเข้าไปในห้องอบขนม หัวใจของเขาเหมือนถูกบีบจนแหลกละเอียด เขาตามหาเธอจนเจอ แต่เขากลับพบว่าที่ที่ควรจะเป็นของเขา บัดนี้มีคนอื่นทำหน้าที่ได้ดีกว่าเขาหลายเท่าตัว เขาลุกขึ้นอย่างช้าๆ ขาที่เคยแข็งแรงกลับสั่นเทา เขาเดินออกจากร้านไปพร้อมกับความจริงที่เจ็บปวดว่า การขอโทษเพียงพันครั้ง หมื่นครั้งก็ไม่อาจลบเลือนความทรงจำที่โหดร้ายในคืนนั้นได้เลย เวลาหนึ่งสัปดาห์ในเชียงใหม่สำหรับทาวิน เหมือนการตกนรกทั้งเป็น เขาไม่ได้กลับกรุงเทพตามคำไล่ของริสา แต่เลือกที่จะเช่าหอพักเล็กๆ ใกล้กับร้านของเธอ ทุกเช้าเขาจะมานั่งที่มุมเดิมในคาเฟ่ สั่งกาแฟที่ขมที่สุดมาดื่มเพื่อเตือนใจตัวเองถึงความผิดพลาด เขาเฝ้ามองริสาเดินประคองท้องไปมา เห็นอคินคอยดึงเก้าอี้ให้ เห็นทั้งคู่หัวเราะเบาๆเมื่อลูกในท้องดิ้นทักทาย ถูกรอยยิ้มของริสาที่เคยมอบให้เขา บัดนี้มันถูกส่งต่อไปให้อคิน ผู้ชายที่คู่ควรกับมันมากกว่า บ่ายวันนั้น พายุฝนกระหน่ำลงมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ลมกรรโชกแรงจนต้นไม้หน้าร้านล้มเอนริสากำลังจะเดินออกไปเก็บกระถางต้นไม้เล็กๆที่เธอกลัวจะแตก แต่ทว่าทาวินที่นั่งสังเกตอยู่ รีบพุ่งตัวออกไปท่ามกลางสายฝนทันที เขากวาดกระถางเหล่านั้นมากอดไว้ในอ้อมอก ร่างกายเปียกปอนไปถึงกระดูกเพียงไม่กี่วินาที
เมื่อเขากลับเข้ามาในร้านในสภาพลูกหมาตกน้ำ ริสามองเขาด้วยสายตาที่สั่นไหวชั่วครู่ ก่อนจะรีบหยิบผ้าขนหนูส่งให้โดยสัญชาตญาณ คุณทำแบบนี้ทำไมคะคุณทาวิน มันไม่ใช่หน้าที่ของคุณเลย ริสาเอ่ยเสียงเบา พี่อยากทำ อะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกว่าพี่พยายามจะแก้ไขสิ่งเลวร้ายที่พี่เคยทำไว้ ทาวินรับผ้ามาซับหน้า มือของเขาสั่นเทา ริสา พี่รู้ว่าพี่ไม่มีสิทธิ์ แต่ได้โปรด ให้พี่ได้ทำหน้าที่พ่อบ้างเถอะ พี่ไม่อยากให้ลูกโตมาโดยไม่รู้ว่าพ่อรักเขามากแค่ไหน
อาคินเดินเข้ามาสมทบ เขาใช้มือโอบไหล่ริสาไว้เป็นการแสดงออกถึงการปกป้อง ทาวินมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่บีบคั้น เขาตัดสินใจดึงแหวนแต่งงานวงที่ริสาทิ้งไว้ ซึ่งเขาห้อยคอติดตัวตลอดเวลาออกมา ริสา พี่ไม่ได้จะบังคับให้เรากลับไปเป็นเหมือนเดิมทันที พี่รู้ว่ามันยาก แต่เรามาลองต่อกันใหม่ได้ไหม เหมือนเชือกที่ขาด พี่จะพยายามมัดมันให้แน่นที่สุด พี่จะใช้ทั้งชีวิตที่เหลือเพื่อรักษาแผลใจให้ริสาเอง ทาวินอ้อนวอนด้วยสายตาที่แตกสลาย น้ำตาของเขาร่วงหล่นปนไปกับหยดน้ำฝนที่ยังเกาะปราวบนใบหน้า ริสานิ่งเงียบไปนานแสนนาน บรรยากาศในร้านมีเพียงเสียงฝนที่ตกกระทบหลังคา เธอมองแหวนวงนั้น มองหน้าชายที่เธอเคยรักจนยอมแลกได้แม้กระทั่งชีวิต และมองหน้าอคิน ผู้ชายที่สอนให้เธอรู้ว่า ความรักที่แท้จริงคือการได้รับเกียรติและการดูแลใจ เธอก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวสบตาทาวินเป็นครั้งสุดท้ายด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเมตตา แต่ไม่ใช่ความรักในฐานะคนรักอีกต่อไป พี่วินคะ พี่บอกว่าอยากจะต่อเชือกที่ขาดไปแล้วให้ติดกันใหม่ใช่ไหมคะ ริสาถามด้วยเสียงที่สงบอย่างน่าประหลาด ทาวินพยักหน้าอย่างมีความหวัง ใช่ครับ ต่อให้ต้องมัดกี่ทบ พี่ก็จะทำ ริสายิ้มเศร้าๆ ก่อนจะเอ่ยประโยคที่ทำให้โลกทั้งใบของทาวินหยุดหมุน แต่พี่รู้ไหมคะ เชือกที่มันขาดไปแล้ว ต่อให้เราจะพยายามมัดต่อกันได้แข็งแรงแค่ไหน แต่มันก็ยังมีปมอยู่ดี และทุกครั้งที่ริสาเอื้อมมือไปสัมผัสเชือกเส้นนั้น หรือเพียงแค่เหลือบมองเห็นมัน ปมนั้นมันก็จะคอยตอกย้ำและบาดใจริสาเสมอว่า ครั้งหนึ่ง พี่เคยกระชากมันจนขาดสะบั้นอย่างไม่ใยดีแค่ไหน เธอกลืนน้ำตาลงคอแล้วพูดต่อ ริสาไม่อยากใช้ชีวิตที่ต้องคอยลูบคลำปมเชือกนั้นไปตลอดชีวิตค่ะ ริสาอยากมีชีวิตใหม่ ที่มีเส้นเชือกที่เรียบเนียนและมั่นคง ซึ่งริสาพบมันแล้วที่นี่
ริสาหันไปสบตาอคิน อคินกระชับมือที่โอบไหล่เธอแม่นขึ้น เป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดว่าใครคือเส้นเชือกเส้นใหม่ของเธอ ทาวินเข่าอ่อนจนเกือบจะทรุดลงกับพื้น คำพูดของริสามันจริงแท้จนเขาไม่อาจโต้แย้ง ปมที่เขาเป็นคนสร้างจะกลายเป็นตราบาปที่อยู่บนเชือกเส้นเดิมตลอดไป เขาเพิ่งเข้าใจซึ้งในวินาทีนี้เองว่า บางความผิดพลาด การขอโทษและการแก้ไขก็ไม่สามารถลบเลือนร่องรอยของรอยแผลได้ พี่ พี่เข้าใจแล้ว ทาวินเอ่ยด้วยเสียงที่ขาดห้วง เขาเก็บแหวนวงนั้นกำไว้ในมือแน่น พี่จะไม่อ้อนวอนให้เรากลับมาเดินบนทางเดิมที่พี่เคยทำมันพังอีกแล้ว แต่พี่ขออย่างเดียว ขอให้พี่ได้ทำหน้าที่พ่อในฐานะคนอื่น ได้ดูแลโลกอยู่ห่างๆ พี่สัญญาว่าจะไม่ก้าวก่ายชีวิตใหม่ของริสากับ กับอคิน
ริสาพยักหน้าช้าๆ เรื่องลูก ริสาไม่เคยคิดจะกีดกันค่ะ เมื่อเขาโตพอ ริสาจะบอกเขาว่าใครคือพ่อ แต่ตอนนี้ พี่วินกลับไปดูแลตัวเอง รักตัวเองให้เป็นก่อนเถอะค่ะ ทาวินพยักหน้าทั้งน้ำตา เขาหันไปมองอคิน ฝากดูแลริสากับลูกด้วยนะ นายทำได้ดีกว่าฉันจริงๆ อคินไม่พูดอะไร เพียงแต่พยักหน้าด้วยแววตามั่นคม ทาวินเดินออกจากร้านไปท่ามกลางสายฝนที่เริ่มซาลง เขาเดินไปโดยไม่หันหลังกลับมามองอีก เพราะเขารู้ดีว่าถ้าเขาหันกลับไป เขาอาจจะใจสลายจนเดินต่อไม่ไหว หกเดือนต่อมา อากาศยามเช้าที่เชียงใหม่สดใสกว่าวันไหนๆ ที่คาเฟ่ริสาสโฮม มีเสียงร้องไห้จ้าของเด็กทารกดังออกมาจากห้องพักด้านหลัง ริสาในชุดคลุมสีขาวสะอาดตา อุ้มเด็กชายตัวน้อยผิวขาวนวลไว้ในอ้อมอก โดยมีอคินคอยประคองทั้งแม่และลูกอยู่ไม่ห่าง ดูสิริสา หน้าตาถอดแบบคุณปู่ทันส์มาเลยนะเนี่ย อคินพูดพลางใช้นิ้วเขี่ยแก้มเด็กน้อยอย่างเอ็นดู พี่อคินคะ ขอบคุณนะคะที่อยู่ตรงนี้ ริสาเงยหน้ามองชายหนุ่มที่ทิ้งทุกอย่างเพื่อเธอ อคินยิ้มอบอุ่น พี่บอกแล้วไงว่าพี่จะรอจนกว่าริสาจะพร้อม ไม่ว่าเส้นเชือกเส้นใหม่ของเราจะเริ่มถักทอตอนไหน พี่ก็มีเวลาให้ทั้งชีวิต ในวันนั้น มีพัสดุกล่องใหญ่ส่งมาจากกรุงเทพ ภายในมีชุดเด็กอ่อนราคาแพง และจดหมายสั้นๆจากทาวินที่เขียนเพียงว่า แด่ลูกชายของพ่อ พ่อจะเฝ้าดูเจ้าเติบโตอยู่ตรงนี้ ด้วยความรักและความเสียใจที่งดงามที่สุด ริสาวางจดหมายฉบับนั้นลงข้างกาย เธอไม่ได้โกรธแค้นเขาอีกต่อไปแล้ว ความเจ็บปวดในอดีต กลายเป็นบทเรียนที่ทำให้เธอแกร่งขึ้น เธอเลือกที่จะเก็บปมเชือกเส้นเก่าไว้เป็นเครื่องเตือนใจ และเริ่มต้นถักทอชีวิตใหม่ไปกับอคิน ผู้ชายที่เปลี่ยนฤดูหนาวในใจของเธอ ให้กลายเป็นฤดูใบไม้ผลิที่ไม่มีวันสิ้นสุด
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ค่ะ หากชอบเรื่องราวที่เรานำมาฝาก อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าสนุกๆในครั้งหน้าค่ะ และพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ